เหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่าในระยะใกล้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นระยะไกลก็ได้ หรือจะเป็นแบบแนวยิงสันทนาการยิงเป้า เป็นเป้าแบบห้านิ้ว เป็นเป้าตัวคนอะไรอย่างเงี้ยระยะไกลระยะใกล้ก็ได้นะครับ โอ้โห โอเค เข้าหัวว่ะ ลองห้านิ้วดู สวัสดีครับ ผมทุย Buffalo Man นะครับ เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตมาทำรีวิวให้กับพี่น้องสมาชิกได้ดูกันอีกแล้วเนาะ ก็วันนี้มีเข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น Vision King นะครับ ตัวนี้กำลังซูม สามถึงเก้า คูณ สามสิบสอง AOME นะ รหัสลงท้ายของเขานะครับ ก็เป็น สี่ ตัวเรียงเลยเนาะ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เหมาะกับใครบ้างเนาะ เหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่าในระยะใกล้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นระยะไกลก็ได้ หรือจะเป็นแบบแนวยิงสันทนาการ ยิงเป้า ยิงฝึกสมาธิเป้านี่คือเป้าใหญ่นะ ไม่ใช่เป้าเล็กขนาด ห้ามิล สิบมิลนะ เป็นเป้าแบบ ห้านิ้ว เป็นเป้าตัวคนอะไรอย่างเงี้ย ระยะไกล ระยะใกล้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้เนาะ เป็นกล้องสเปคยิงเร็วนะครับ กำลัง สามถึงเก้า แล้วก็มีปรับหลาด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถยิงระยะไกลได้อย่างที่ผมบอกไปเนาะ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ไฮไลท์เลยก็คือเป็นรุ่นที่เป็นแหนบสปริงนะครับ ตัวนี้รับแรงกระแทกได้ดีแน่นอนนะครับ คือใช้กับปืนที่มีแรงกระแทกสูงๆได้เลยนะครับ แล้วก็ ไฮไลท์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเจ้าตัวเส้นเล็งนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งแบบเพล็กนะครับ เพล็กเนี่ยมันจะไม่มีขีดไม่มี dot อะไรเลย เป็นเส้นกากบาทธรรมดาเลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาที่รายละเอียดตัวกล้องเลยนะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยจะเป็นเรื่องของฝานะครับ จะเป็นฝายางยืดหัวแล้วก็ท้ายเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด กรัมนะครับ ความยาวตัวกล้องตั้งแต่หน้าเลนส์มายันท้ายเลนส์นะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วพอดีพอดีเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าสุดตัวนี้จะเป็นตัวปรับหลาหรือ parallax นะครับ เห็นไหมว่าหลาเขาเนี่ยมันจะเป็นกลมๆแล้วก็เซาะร่องกันลื่นมาให้แล้วนะครับ ตัวหลาจะเริ่มต้นที่ สิบ หลานะครับ แล้วก็ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ infinity สูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวท่อกล้องนะครับ ขนาด ยี่สิบห้า มิลหัวแล้วก็ท้ายเลยเนาะ ส่วนตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวานะครับ จะเป็นแบบปรับนอก เวลาจะปรับก็คือต้องคลายล็อกตัวนี้ก่อนเนาะ คลายย้อนเข็มนาฬิกานะครับ ถึงจะปรับได้แบบนี้ นี่นะครับ เวลาจะล็อกก็คือต้อง หมุนเจ้าตัวล็อกตัวด้านล่างสุดเลยนะครับตามเข็มนาฬิกาเพื่อที่จะล็อกไม่ให้ปรับได้นะครับ กระเถิบมาด้านซ้ายมือตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟไฟจะมีทั้งหมดสองสีนะมีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับปรับความสว่างทั้งหมดห้าระดับเริ่มต้นด้วยสีแดงเนาะขยับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ปิดสีเขียวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ปิดนะครับ ด้านหน้าสุดของเจ้าตัวสวิตช์ไฟจะเป็น ฝาสำหรับใส่ถ่านนะครับ นี่จะเป็นเบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เนาะตัวนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะครับเป็นยี่ห้อของ Panasonic ก็จะดีจะทนหน่อยเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะด้านล่างสุดตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของเขาเลย รุ่นนี้จะเป็นแหนบสปริงนะครับแหนบสปริงเนี่ยมันจะดีกว่าพวกแหนบธรรมดาทั่วๆไปแหนบโค้งธรรมดาทั่วๆไปตรงที่ว่ามันสามารถรับแรงกระแทกได้ค่อนข้างสูงนะครับคือพูดง่ายว่ากล้องตัวนี้ถ้าเอาไปใช้ปกติไม่ตกไม่หล่นไม่กระแทกอะไรเงี้ยอายุการใช้งานค่อนข้างนานเลยนะครับสำหรับปืนจุดสองสองเนาะหรือถ้าเป็นพวกปืนที่แบบมีแรงมากกว่านั้นอย่างพวกอ่าสองสองแมกนัมหนึ่งเจ็ดอะไรพวกเนี้ยก็สามารถใช้ได้สบายๆเลยนะครับ กระเถิบมาตัวนี้เป็นตัวซูมนะครับเซาะร่องกันลื่นมาให้แล้วจากโรงงานตัวนี้จะเป็นกำลังซูมเริ่มต้นนะสามเท่าขยับไปสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสูงที่สุดเลยเนาะด้านหลังสุดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับระยะสายตาตัวนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวนะครับให้ปรับบวกไปเรื่อยๆจนกว่าภาพจะชัดเนาะถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสายตาให้ปรับเป็นลบไว้จะดีที่สุดนะครับเหมือนเวลาผมยิงผมก็ปรับเป็นลบไว้นะ ประมาณนี้นะครับสเปคกล้องเห็นไหมมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะ <laughs> แต่ว่าตัวเนี้ยไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นของเขาก็คืออย่างที่ผมบอกไปมันมีอยู่สองอย่างในเรื่องของแหนบสปริงกับ เจ้าตัวเส้นเล็งที่เป็นแบบเพล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะโชว์อิทธิฤทธิ์ในการยิงให้ดูในระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลเลยมาดูกัน ระยะสามสิบเมตรนะครับกำลังซูมเริ่มต้นที่สามเท่าเนาะขยับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสูงที่สุดเลยนะครับ ส่วนการตั้งกล้องเนี่ยผมจะตั้งที่เก้าเท่าไปเลยเนาะ ตกขวาล่างนะ โอเค ส่วนระยะ ยี่สิบ เมตร ไปจนถึง เจ็ดสิบ เมตรนะครับ เป้าขนาด สอง นิ้วเนี่ยผมจะขออนุญาตใช้กำลังซูมกลางๆเนาะประมาณสัก หก เท่าในการยิง อ่ะ
ประมาณนี้โฟกัสไหม โอเค
โอ้ แม่นอีกแล้ววันนี้ <laughs> ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับกำลังซูมเริ่มต้นที่ สาม เท่า ขยับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สูงที่สุดเลยเนาะ มายิงดู โอเค เริ่มต้นที่เป้าใหญ่นะครับ ขนาด ห้า นิ้ว อื้อหือ เฉียบจริงๆวันนี้ <sighs> สวยงาม มาดู หนึ่งร้อยห้าสิบ กัน ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับกำลังซูมตอนนี้เริ่มต้นที่ สาม เท่า ขยับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สูงที่สุดเลยเนาะเหมือนเดิมนะเราจะยิงกันที่ เก้า เท่า โอเค โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะห้านิ้วสี่นิ้ว แล้วก็สามนิ้วนะ อันนี้โชว์แค่สามเป้าพอ <laughs> สองนิ้วนี่น่าจะยากแล้ว เพราะว่าสามนิ้วนี่ก็ถือว่าพลาดพอใช้ได้เหมือนกัน <laughs> กำลังกล้องมันไม่เยอะเนาะ มาต่อไปเราจะไปดูระยะสองร้อยเมตรกัน สองร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้กำลังซูมเริ่มต้นที่สามเท่าเนาะ ขยับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า สูงที่สุดเลยนะก็ยังเห็นชัดเจนอยู่เนาะ เป้าขนาด ห้านิ้ว สี่นิ้ว สามนิ้ว สองนิ้วนะครับ ยิงดู โอ้โห อ่ะลองอีกที โอเค เข้าหัวว่ะ ลองห้านิ้วดู อ้ายโดน ฮ่านานๆจะยิงโชว์สักทีนะ <laughs> ระยะสองร้อยเมตรกับเจ้าปืนลูเกอร์เป้าห้านิ้วนะครับ ไม่ค่อยได้โชว์บ่อยนะ เพราะว่าผมรู้อยู่ว่าศักยภาพตัวกล้องไอ้ตัวปืนน่ะมันไม่ค่อยไม่ค่อยถึงนะครับ คือระยะสองร้อยเมตรกับเป้าขนาดห้านิ้วเนี่ยมันยิงยากนะ ก็นานๆจะได้โชว์ที บางทีก็ถ้าฟลุกก็จะได้โชว์อย่างเงี้ยนะ <laughs> ถ้าไม่ฟลุกก็จะไม่ค่อยโชว์ <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ Vision King สามถึงเก้า คูณ สามสิบสอง AOEM นะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะ ขออนุญาตเน้นย้ำกันไว้เลยว่ามันเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเส้นแบบ เอส เอฟ พี ไม่ขยายตามอย่างแรกเลย และอย่างที่สองก็คือเป็นแหนบสปริงนะครับ น้อยมากนะที่จะเป็นเส้นไม่ขยายตามแต่เป็นแหนบสปริงมาจากโรงงานเนี่ย ในเรื่องของความทนเนี่ย ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับความทนเนาะ แล้วก็ตัวเส้นเล็งเป็นแบบเพล็กด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมใช้ให้ดูเลย มันไม่มีขีดมีดอทมารำคาญสายตาเรานะครับ อ้าวประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนแล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะ ไป สวัสดีครับ